อ้าวยี่ส่วนเข้าแล้วนี่ว่า ยังไม่ได้ทำคลิป Vivian เลย แต่ผมจะเอาแอตตาเหยาอ่ะ กดเลยแล้วกัน มา ออกมา เฮ้ย เฮ้ย ออกเร็วเกิน สิบโลเอง เฮ้ย ได้ไง ไปไปกดข้าม เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยว what เฮ้ย เดี๋ยว ยังวะ เฮ้ย มาไงเนี่ย ผมกด Data เหยาไหมเหรอ
兵士じゅういち号、いつでも行動可。
เฮ้ย ไหน น้อง Vivian น่ารัก บอกเลยผมกดยับแน่นอน สิบโลแรกครับ ไม่ออก <laughs> ไปไปไปข้ามข้าม ไปกดต่อครับ ออกไหม ออก เหมือนจะออกนะ ออกหรือเปล่า เอ้ย ออก โอ้โห เร็วมาก โอ้โห <laughs> เราไม่มีสี่ดาวสักตัว ฟ้าล้วนเลย ไปข้ามครับ โลเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้นับ เอ้ย ออกอือหือ
言っておきますが、
เร็วมาก
私はパエトーン様のために来たのです。
น้องจ๋า Vivian จ๋า อือหือ นางเอกของผมอะครับ และอนาคตก็จะเป็นเมียผมได้เหมือนกัน เฮ้ย ไหนขอดูหน่อย
パエトーン様、本日はお日柄もよく。
อือหือ ท่าทาง งดงามเหลือเกิน น้องจ๋า เอ่อ คุณผู้ชมครับ <laughs> อันนี้ผมกดหนึ่งโลเล่นๆนะครับ ไม่คิดว่ามันจะออกด้วย <laughs> ได้ไงเนี่ย เนี่ยถ้าไม่เชื่อผมกดให้ดู
パエトーン様のお誘いとあれば。
ผมใส่ให้ดูเลยว่าผมมีจริง ผมกดโลเดียวนะครับ ขอย้ำว่าโลเดียวนะครับ กดเล่นด้วย ไม่ได้จะเอาไม่ได้อะไรเลย แต่ก็มาแล้ว โอ้โห คุณผู้ชมครับ นี่ผมก็กดเล่นเหมือนกันเนี่ย ได้ไงเนี่ย โอ้โห น้องเขารักผมจริง น้องเขารักผมจริงนะครับ
パエトーン様のお誘いとあれば、
ของจริง
ぜひ。
นี่ เอ็ม หนึ่ง โชว์เลย <laughs> อืมตื่นขึ้นมา เฮ้ย
パイトン様、
น้อง
次は
มันนอนอะไรตรงนี้เนี่ย
私の。Vivian、
Vivian ตื่น
Vivian。
ไกลขนาดนี้
パ、
แต่รีบอกไปแล้ว
パイトン様、お休みのところお邪魔でしたか。
งุ้ยเขินน่ารัก โอ้โห สองยืนคู่ขนาดนี้ ผมขอถ่ายรูปหน่อย นี่แหละ พี่เขยในอนาคต แชะ โอ้โห ดู ดูให้ประกาศให้ทุกคนรู้ว่า สาวสวยคนนี้จะเป็นพี่เขยของหนูเองครับ <laughs> ถ่ายหน่อยสิ แชะ <laughs>
あれ、この辺じゃなかったっけ。評判のお店でね、ずっと行きたかったんだ。パイトン様。え、
หืม
どうしたの？
<laughs>
その六番街で黒猫を見ました。郊外のハーモニカを聞いて、ゼロ号ホローの外で慰霊碑を訪れたりもしました。
สีนี้โคตรสวย
それは
สวยมาก
偶然ではなくて。
แต่น้องสวยกว่า
あなたを。
เฮ้ย น้องก็มาหาผม
ずっと
คอยหาผมด้วย
追いかけてて、やっと会えたのです。や、せい、や
อืม
え、
ไหนใครจะอะไรอีก
退屈もいいとこです。パイトン様に
มา โดน
近づかないでください。
อ้าว โดนล้อมเฉย
キリがない。
เฮ้ย มาไงเนี่ย
墨汁？
โอ้โห มาถึงก็เมืองดำใส่เลย
孫宮は吉、友には。
何を？
そこは邪気がやばい。
โอ้โห เดินแบบเท่ๆ
厄介な場所だぞ。役が嫌なら、東南へ行け。行けって。
ど、どうも。
<laughs> เอาว่ามี action ด้วย อือหือ <laughs> ไม่โดนได้ไงเนี่ย
あ
เรียบร้อยแข็งเลย อือหือระเบิดระเบ้อ นึกว่าไมเคิลเบย์กำกับ
はあ、やっと生成した。
โอ้โห ของชอบพี่ฮาร์ดเลยอย่างนี้ <laughs> อือหือ อลังการไปไหน เปิดตัวซะ อืม อืม ทำไมเท่าไหร่นี่วะ เออ เรียบร้อย โอ้โห ไม่เท่าไหร่นี่หว่าตัวนี้ เฮ้ย ข้างหลัง โอ้โห อ้าว
どうなったの？これは。
อ้าว น้องไปไหนแล้วอ่ะ
こ、来ないで。私、決めたのです。
อ้าว ฉีดยา
結末を変えるって。あなたの記憶では、せめて綺麗なままで。
เฮ้ย จริงปะเนี่ย ไม่เอานะ โอ้กลายเป็นอัปเกรดเลย
お見苦しいですよね。けれど、これで不幸を呼ぶのも終わり。
อะไรมาสองแผ่นเอง ใจเย็นนะ
暖かい、素敵な夜。
อ้าว ไปเลย
Vivian。
อะไรเนี่ย เอาละ ของขึ้นละ เฮ้ย อะไรอะ ชุบชีวิตเหรอ จริงปะเนี่ย เฮ้ย นอกจากจะมีบาเรียไว้กันแล้ว ยังชุบชีวิตคนอื่นได้ด้วย ตื่นแล้ว